สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องทุกท่านเนาะ บ่ว่าทั้งในประเทศและต่างประเทศพี่น้องยินดีต้อนรับไปสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel เนาะ มื้อนี้ข่อยกะ สิพามาเลาะ หรือว่าบ่แม่นมาเลาะเนาะพามา เบิ่งเส้นทางเข้าบ้านข่อยแหละพี่น้องเพราะว่ามี FC ถามมาหลายหลายว่าบ่าวเตียงอยู่บ้านใดไปทางใดทางเส้นใดเนาะมื้อนี้ข่อยกะ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าทางเข้าบ้านข่อยน่ะ มันไกลจากทางดำบ่หรือว่าอยู่อยู่ใกล้บ่หรืออยู่ไสเนาะพี่น้องอยู่ อยู่ใกล้บ้านใดหั้นนะพี่น้องตอนนี้ข่อยก็อยู่ อยู่ริมทางนี่แหละเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเลยพี่พี่น้องว่า ทางเข้าบ้านข่อยมันอยู่บังใดพี่น้องโอเคไปกันเลยเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องอัน ตอนนี้ข่อยก็อยู่บ้านพินเหนือเนาะเพราะว่าทางเวเข้าบ้านโคกใหญ่นั่นแหละบ้านข่อยก็อยู่บ้านพินเหนือเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามาจากจากฟังพูดแหละ มามาแต่ทางหลักสามสิบห้าทางปากเซเนาะพี่น้อง ถ้ามา มาทางเซโนก็คือมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือมาจากทางเซโนแล้วก็มาจากทางเวียงจันทน์มาแต่ ไอเมืองพินเซโปนมาแต่สะหวันนะเขตก็มาแต่ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางนั้นแม่นมาแต่ปากเซสาละวันอัตตปือแล้วก็ไงมาแต่ทางนั้นมาแต่ทางภาคใต้พี่น้องเอ้ย มาแต่ทางหลักสามสิบห้ามาแต่เมืองทางเมืองโคงเซโดนพู้นเนาะมาแต่ทางนั้นเนาะ โอเคเดี๋ยวจะอ่าพาเข้าไปเบิ่งทางเข้าบ้านข่อยเลยเนาะ ถ้าลมเข้าก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเพราะว่าข่อยขี่รถจักรมามื้อนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยมอเตอร์ไซค์ Honda Wave ไอข่อยนี่เนาะ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ฮอด ทางเวเข้าบ้านข่อยเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือบ้านโคกนั่นเองเนาะพี่น้อง มันสิมีทาง มันสิมีป้ายบอก ทางเข้าบ้านโคกพี่น้องเอ้ย เนาะ ถ้ามาทางปากเซเลยมันก็สิอยู่ทางเข้าบ้านข่อยน่ะสิอยู่ซ้ายมือเนาะพี่น้อง ถ้ามาทาง ทางนั้นน่ะมาจากเซโนหรือว่ามาจากทางเวียงจันทน์แล้วก็เมืองพินน่ะเซโปนน่ะมาแต่ทางนั้นพี่น้องเนาะก็คือมันสิอยู่ขวามือเนาะถ้ามาทางนั้นพี่น้องเอ้ย มาก็สิเห็นป้าย นี่แหละเนาะ ทางเข้าบ้านโคกเมืองอุทุมพรเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวจะพาเข้า เบิ่งเส้นทางเข้าบ้านข่อยกันเลยพี่น้อง เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์เนาะพี่น้องมื้อนี้ ภาพก็สิสั้นๆแหน่เด้อพี่น้องเนาะเพราะว่า ถือแต่โทรศัพท์ล้วนๆมาเลยบ่ได้ถือไม้กันสั่นมามื้อนี้เนาะ พอดีออกมาตลาดแลงนี่แหละก็เลยมีโอกาสก็เลยรีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเนาะทางเข้าบ้าน บ่าวเตียงพี่น้องเอ้ย บ้านโคกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยสิปิดเสียงไว้เนาะพี่น้อง แล้วเบิ่งนำกันยาวๆไปเลยเพราะว่าลมเข้าแฮงตอนนี้เนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดในหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็หมู่บ้านก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องก็มีทั้งหลังน้อยหลังใหญ่เนาะ นี่ก็คือป้ายพี่น้องเนาะ ป้ายบ้านโคกพี่น้องโคกใหญ่เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะบ้านบ่าวเตียง บ้านก็ค่อนข้างที่จะแบบ หลังที่กันอยู่พี่น้องเอ้ยต่างมันที่แบบ เนาะ มันแบบ ที่พื้นที่มันแคบพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนั้นก็มีพื้นที่กว้างอยู่บัดนี้พอแบบ เพิ่นชาวบ้านก็มีลูกมีเต้ากันหลายแล้วก็ลูกเต้าเพิ่นก็ออกเรือนออกซานแล้วก็ โอ้ยเจ้าถิ่นขวางทางพี่น้อง พออันลูก เต้าเพิ่นออกเรือนออกซานก็บัดนี้ก็ เรือนก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ เรือนก็หลายบัดนี้พื้นที่มันก็ยังส่ำเก่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็มันก็สิแคบๆเข้าเนาะเป็น เป็นเดินกว้างก็เป็นเดินห้อมพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ปลูกเรือนกัน ขี่ๆกันออกไปเนาะเรือนก็ต่อๆกันสมมุติว่าครอบครัวหนึ่ง แต่ก่อนอาจจะมีเรือนหลังเดียวเพิ่นมีลูกห้าหกคนซี้พี่น้อง บัดนี้ลูกเต้าก็ออกเรือนแล้วก็ เป็นห้าหกเจ็ดหลังแล้วบัดนี้เนาะเพิ่นก็ออกเป็นเรือนไผเรือนมันแล้วพี่น้อง มันก็หลายขึ้นหลายขึ้นเนาะบ้านบ่าวเตียงก็ แต่ก่อนสี่ห้าปีก่อนน่ะเพิ่นว่าเพิ่นนับตามสำมะโนน่ะเพิ่นว่าประมาณแปดร้อย กว่าหลังคาเรือนนี่แหละเนาะบัดนี้ข้อยว่าย้านได้ฮอดฮอดพันหนึ่งแล้วพี่น้อง เพราะว่ามัน มันก็หลายปีมาแล้วเนาะหลายปีมาแล้วก็ คนที่ทันทันได้มีสำมะโนครัวก็ ก็หลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่า น่าจะได้เนาะ พันหนึ่งประมาณพันหลังคาเนาะพี่น้อง เรือนชานก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องมีหลาย มีหลังน้อยหลังใหญ่ตามฐานะของไผของมันเนาะ มันจะมีหลายซอกหลายซอยเด้อพี่น้องเพราะว่า มันมีหลายค่อนข้างเรือนระดับ พันหลังคาเรือนแล้วก็ต้อง มีหลายซอยแน่แต่ว่าบ่เตียงสิบ่พาไปเบิดทุกซอยมื้อนี้เพราะว่ามัน มันต้องมันใช้เวลาหลายน่ะพี่น้อง บ่เตียงสิพาเลาะเบิ่งคร่าวๆเนาะว่ามันมีเส้นทางแบบใดหลังคาเรือน เรือนคนอยู่กันแบบใดอยู่บ้านบ่เตียงเนาะก็สิพาเบิ่งคร่าวๆพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือวัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือวัดเนาะ นี่แหละ นี่แหละพี่น้องวัดบ้านบ่าวเตียงเนาะพี่น้อง นี่มันก็เป็นทางแยกเนาะพี่น้องมันแยกแยกลงพุ่นก็ลงได้เนาะเพิ่นว่าบ้านใต้พี่น้องลงพุ่น แยกไปทางพี่อีกก็ได้เนาะพี่น้อง มันมีหลายแยกเนาะพี่น้อง แยกลงพุ่นก็ลงได้พี่น้องเอ้ย ยังไปพุ่นก็มีอีกหลายเนาะ แต่ว่าเตียงสิพาวนเบิ่งรอบๆคร่าวๆก่อนพี่น้องมื้อนี้ โอ้ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นง่ายง่องไปน้องอยู่บ้านเฮาเนาะ สบายดีสบายดี พี่น้องพี่น้องมันก็มี ก็มีหลายแง่หลายแยกเนี่ยทางเนาะลมมันจะเข้าเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยนำหลายเนาะลมมันจะแรง แยกไปทางพุ่นก็มีพี่น้องเอ้ย เนาะแต่ว่าเตียงก็พาเบิ่งคร่าวๆมื้อนี้ มีหลายแยกอยู่พี่น้อง เอาพี่น้องมันมี สิมีแยกไปพุ่นอีกเนาะ แยกไปพุ่นก็มีอันนี้ก็ทาง ทางออกไปซีโน่แหละพี่น้องทางออกจากบ้านเนาะอันนี้มันก็จะมีแยก มีแยกหลายแยกพี่น้องเลย แยกไปพุ่นในนั่นแยกไปเฮือนเฮือนบ่าเตียงเนาะแยกไปพุ่น มันจะมีสี่แยกพี่น้องอันนี้อยู่ในนี้เนาะแล้วแยกไปพุ่นในเนาะ เขาเอิ้นว่าแยกบ่อแบงพี่น้องเอ้ยหรือว่าหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยเนาะ ก็มีประมาณนี้เนาะบ้านบ่าวเตียงถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องก็มีประมาณนี้เนาะบ้านบ่าวเตียงถ้า มีความคิดเห็นจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้า ก็มีประมาณนี้แหละส่วนหลายก็บ้านอาจจะหลายอาจจะใหญ่อยู่พี่น้องแต่ว่าประชากรก็บ่หลายเนาะ ส่วนหลายเพิ่นก็ไปหาเงินอยู่ไทยพี่น้องเอ้ย ก็บ่ค่อยมีคนปานใดเนาะอยู่บ้านบ่าวเตียงก็บ้านก็ใหญ่พอสมควรอยู่พี่น้องแต่คนบ่ค่อยมีเนาะพี่น้องเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวเตียงในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสำบายดี